ท่านจะทำอะไรคะ
อบไก่ครับอบฟาง
อบไก่เหรอคะไก่อบฟางเหรอคะ
ไก่อบฟางปิด
อันนี้คือไก่นะคะ อยู่ในหญ้าอย่างนี้นะคะ ไก่อบฟาง
ตัวนี้ปิด
สูตรผู้ใหญ่ต่ายนะคะ
อันนี้ฟาง
บ่ได้ซำใดซำหนึ่งบ่ได้กินง่ายๆเลยนี่
แมนบอ
ฟางกับ
พอสำใดสำหนึ่งไม่ได้กินนะคะ สูตรนี้นะคะ
ฟาง
เพราะว่าสูตรนี้
ฟางก็ต้อง
คือเป็นมนุษย์ไม่ปกติเท่านั้นนะคะเพราะปกติทุกวันนี้เขาใช้หม้ออบกันแล้วนะคะ
เออ
แต่หล่อนก็บอกว่ามันไม่ happy นะคะ ดูตับไตไส้พุงนะคะ
บ่แม่นเพราะว่า
คือจะกินมันต้องยากหน่อยใช่ไหมคะ
เพื่อสิจับไก่ได้
ตอนนี้หาทางแกะครับ
หาทางอยู่นะคะ
บ่เห็น
หาทางนะคะ ตอนนี้
บ่ บ่เห็นสนมัน
อันนี้ผู้ซูซีทั้งสองท่านนะคะ
โอ้ย
ในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากคุณสาด้วยนะคะ สารวัตรนะคะ ให้ความร่วมมือนะคะ
ฟางครับ ได้แล้วได้แล้ว
อ้าววันนี้หาที่แกะอยู่นะคะ
ฟางก็ฟาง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 ตำรวจครับท่านตำรวจพรชัย
เอาไปลักมาเหรอคะ
บอสิบอกอยู่มืออื่นเอามาก่อน
อ๋อเอามาก่อนนะ
เออ
ตำรวจซื้อยังเกาะ
ผู้ หัวหน้าพรชัยครับเออเออครับเออ
หัวหน้าพรชัยนะคะ บอกผ่านสื่อนะคะ บอกว่าเอามาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียนเพื่อทราบนะคะ
เอามาก่อนเออเอามาก่อนนะ แต่ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานอยู่
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานอยู่นะว่าเอามาแล้ว
เออ
เอิ้นขอแล้วอันบอ
เห็นบ่ คิดว่าสิ
อ้าว
คิดว่าสวัสดีค่ะคุณสามี
นางมารค่ะ
คิดว่าสิได้กินง่ายๆบ่
อ้าว มีนางมาอีกนะคะ
ก็บอกแล้ว มันบ่ได้กินง่าย
ง่ายๆไม่ได้กินนะคะ ต้องกินยากหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้มันใช้ชีวิตยาก
ๆเอาแค่หมูกับมิ
หุงเราก็จักแล้วนะคะ น้องนัทจักให้นะคะ
มันแล้วผมใช้เก้ามัดเอา บต้องจับเวลาครับเอาตัวนี้เลย
ตัวนี้มันบ่
แม่ก็ได้แคบหมูมานะคะ น้องนัทกำลังจักมาหุงให้นะคะ
เอามาใส่เอาอีกว่าเอาอีกว่านี่จะจะ
เอามา
อะไร
ง่วมแล้วนะนี่
การกวบ
ขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะกวบนะคะ ต้องขุดร่องไว้แบบนี้นะคะ
ครับ เพราะว่ามันจะได้
เพื่อให้มันสนิท
เออ
อืม
มันจะกวบนะ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถ้วยอันนี้ไว้ทำไม
ไว้น้ำจิ้มถ้าใครชอบก็เอานี่ถ้าไม่ชอบก็ตำไหม
อ๋อ อันนี้น้ำจิ้มอุไว้แล้วนะคะ
เออ เออเออ
เป็นน้ำจิ้มอุไว้แล้วนะคะ เวลาไก่มันมันร้อนมันสุกนะคะ
มันเออ
มันก็จะลงไปที่ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้มก็จะสุกไปด้วยกันใช่ไหมคะ
อืม ครับครับ
อ๋อ
คนไม่เคยกินจะชอบมากคนไม่เคยกิน
อ๋อ คนไม่กินจะชอบมาก
เออ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าชอบ
คน คนไม่เคยกินเขาว่าแซ่บอืม
อ๋อ ไม่เคยพอ
เออเออผมเนี่ยกินบ่อย
อ๋อ คนไม่เคยพอ
เออเออ
แต่ก็อยากทำให้เพื่อนกินนะคะ
ผม เออ
เพื่อนกินมันหายาก ผู้ใหญ่ใช้หลักการนะคะ เพื่อนกินมันหายากนะคะ ดังนั้นเรื่องยากๆเนี่ยต้องทำให้เพื่อนกินนะคะ
นี่ เน้นไม่ให้มันผิว
เอามาให้มันผิวนะคะต้องจิก
ครับ ครับจิก แล้วก็จิกนะฮะ
จิกนะคะ ต้องจิกนะคะ ลงทุนจิกนะคะ ธรรมดาไม่ทำนะคะ
ครับ
บอกว่าหม้ออบปูมีมันบอกว่าไม่เอานะคะ
เพื่องเป็ดมา
เครื่องแปดมัดนะคะ
ครับ
แต่ต้องเผาไปทีละมัด
อืมครับ
แปดมัดนะคะ สูตรนี้แปดมัดนะคะ ทยอยนะคะทยอยเผาทีละมัด บางคนบอกว่าแปดมัดเผาครั้งเดียวเลยไม่ได้กินนะคะข้างในไม่สุก
กะกะกะได้อยู่กันแล้วแต่นะ
เอาที่สบายใจ
เออครับเพราะเพื่องกับเพื่องเพื่อน
สูตรใครสูตรมัน
เออ
เราดูนะคะ
ครูบาอาจารย์มาเบิ่งน้ำเมบ่เลยพระเจ้าสอนลูกศิษย์ได้นะ
อืม ลูกศิษย์เขาใส่เตาอบ มีแต่ผู้ใหญ่บ้านล่ะ
สูตรนี้ได้มาจาก คุณครูอาจารย์คุณครูสำเร็จครับ
อ๋ออาจารย์สำเร็จพาทำเหรอคะโอ้มีความระลึกถึงนะคะยี่สิบปีที่ผ่านมามีความระลึกถึงนะคะ
อาจารย์สำเร็จปัดโสดครับ เอ้ย ว้าย เป็นอันนี้ละเรียนเกษตรนะเท่านี้ละ
โอ้อันนี้นะเรียนเกษตรนะ หกทับหนึ่งนะ
มหนึ่งทับ หนึ่งทับไหน
บ่หนึ่งทับหนึ่งบ่
มอต้นมอต้นมอต้น
โอ้หนึ่งทับหนึ่งเพิ่นเขาชมรมไก่
ครับ ครับชมรมเกษตร
โอ
ครั้บ
มีสันชมรมขายเครื่องสำอาง
เออ เพราะว่า
มิดทีน
ถ้าห้องวิทย์นะ ภาษาอังกฤษบุเก่งครับเขียนเป็นแต่ชื่อ
อ๋อก็เลยเกษตร
แล้วมาให้เกษตร ไก่ก็เลี้ยงเองนะตอนนั้นอาจารย์สำเร็จเป็นคนสอนอาจารย์สำเร็จอาจารย์ชัยนรงค์
เออ เลี้ยงเองพอได้กินตับมันนะ
ครับมาแล้วกับเขาหลัก
แผนกไผ่หลัก
เขาหลักเขา
เหมือนส่วนกันหลักคือเก่าบ่คะ
เลี้ยงในโรงเรียนเขารักกูเจพันน้ำเพิ่นไผสิรักจ้ะ
แปลว่าเขาแปลว่ามีเจ้าของเยอะเขาเรียกว่ามีเจ้าของเยอะ
เออกูเจผัดน้ำนักเรียน
ทานไหม มีหวานกับแบบไม่หวานไม่หวานไม่ได้แกะ
อืม
อาจารย์เชิญ
แต่นนะ
เอ้า
ผู้เฒ่าชอบแต่
เด็กน้อยก็กินมึงบ้าบอ
ไม่ไม่โรงเรียนฉันเด็กเขาไม่กิน
ฝรั่งเขาชอบจะตาย
เออคุณยายฉันคุณแม่ฉันนะชอบมากเลยนะเนี่ยขนมเนี่ย
ต่างชาติมันก็ลองแบบแบบว่าเป็น crispy เป็นกรุบกรอบ
เออขนมข้าวแต่นเนี่ย
จุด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 
ขนมผู้เฒ่า
นานาชาติอ่ะจุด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 
ผู้เฒ่าจากมากเด้อ
ไปวางพระเพลิงถวายพระเพลิงเพคะนั่นนั่น
โอ้ย
<laughs> ก่อนจะทำอะไรต้องลบกันซะก่อนนะคะ
จูดนี่ไม่มีสูตรนะครับขี่กระไฟใส่เลย
อืม
จูดทางไหนก็ได้เออไม่มีพิธีรีตอง
มาจะจูนำ
นั่น
ครูบาอาจารย์
อย่ามี
ช่วยกันจูดนะคะ
อย่ามีส่วนร่วมค่ะวางเพลิงถนัดค่ะ
จูดเลย
<laughs>
ถ้ามันจะจูดยากจังหน่อยกรณีมันสุ่ม
อืม
เราเป็นมือวางค่ะ
สุ่มถ้ามันสุ่มมันจะจูดยากครับ
รอนบอกว่ารอนเทศไก่อบฟางเออโชคดีนะนี่วันนี้ฝนไม่ตกแล้วจะเอาฟางไหนมีแล้วพนะมีที่รักแล้วพนะ
ที่บอกเพิ่นอยู่ บ่ได้รัก
อืม
ไปลากใส่
ของหัวหน้าบอลใจดิ งัวแล้วละเพลงดิ ตัวไหนเราก็ซื้อฟางนั่น
ตายแล้วมึง
อืมเขาซื้อมาไว้เป็นหลักของเขาอีก ออกสื่อนะคะวันนี้
อาหารงัวเขาเบิดแล้ว
โอ้
ออกสื่อนะคะ
บ่เขาถ่ายรูปอายุเขาบ่ได้ขโมยเขาแจ้งอยู่
คอเลยเด้อบ่
เออเรียนเพื่อทราบ
มือที่บอก
ขอเพื่อนเลยเด้อเออบ่
ก็แม่น
ฮะ
มันเตะปิดนี่มันดังตึกตักตึกตักแสดงว่ามันเตะปิด
แต่ว่ามันยังไม่ตายไก่
แสดงว่ามันไม่ผิว
ไก่ยังไม่ตาย
ถ้ามันไม่ผิวนี่มันจะกินได้นะถ้ามันมีสมอยแสดงว่าปิดผิว
ดิฉันอยู่ใกล้ไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวโบท็อกละลาย
เออ
รอลุ้นนะคะ เราลุ้นตอนจบแล้วกันนะคะเรื่องจากว่าอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวโบท็อกออกจากหนังหน้า นะคะ ก็ เราชิมนนแล้วกันนะคะรอตอนเปิดปิ๊บแล้วกันนะคะว่าพอดีไหม ฮะ
มัด ตอนนี้กำลังเริ่มได้ยินเสียงมันตีปิด ฮ่าหลีโอ้ยสวย
สวัสดีค่
เออ
เห็นตำบักหุ่ง
ะ
อ่าอ่า
กินตำบักหุ่งเล่น
ดูนะคะ เปิดฉากนะคะ เปิดฉากนะคะวันนี้นะคะ
เปิดอยู่บ่
ส้มตำนะคะส้มตำนะคะเปิดแล้วนะคะ
แม่นได้เลยปิดนี่กูนี่เปิดเนี่ย
ไปเปิดปิดพุ่น
กดแล้วนะคะ
กูจะมาคู่ป่า
เมื่อกี้ปลากระโดดขึ้นมาจากบ่อนะคะ ขึ้นมาต้อนรับผู้ใหญ่ต่ายนะคะ วิ่งไปกด YouTube นะคะ ปรากฏว่ากดปุ่มผิดนะคะ
โอ้ย
กดปีนผิด
ว่าให้หมู่หมอฟัง
ค่ะ กดภาพนิ่งค่ะ ไม่ได้กดวิดีโอค่ะ
โอ้ยเสียดายเด้
ก็เลยไม่เห็นนะคะ ภาพนั้นนะคะ พลาดนะคะปลาขึ้นมาต้อนรับนะคะ เพราะเนื่องจากว่าปลาจะชินกับการที่คนเดินผ่านแล้วก็ให้อาหารนะคะ
อย่าไล่สัญญาณสามรอบหมด
อ๋อเย็นอย่างมาว่ะ
เลย
อันนี้แกงจิ้นหล่อนะคะ
กลัวกันจนทีละครับ
อืมคุบแล้วคุบอีกบอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าทาซะก่อนแน่
เสียดายเด้เนาะ
แกงเหนียวนะจ๊ะ อันนี้ผัดหมี่ค่ะต้มหน่อไม้ค่ะ
ไม่เอา
นะคะ แคบหมูนะคะนะคะ โอ้โหวันนี้เพื่อนกินหายากนะคะ แต่วันนี้ไม่ยากนะคะ มีเพื่อนมากินนะคะ
อันห้องข้างเหนียว ไปเดียวบอก
ขอบครับ
ได้แล้ว
เออ
ว่าไงเด็กอินเตอร์กินข้าวแกงกิโลกินเป็นหรือเปล่าลูก ส้มตำกินเป็นไหม
รอไก่อบแป๊บหนึ่ง
ครับผม
สวัสดีครับ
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 สุดยอด
ครับ
ครับ
ครับครับ
ไปอยู่ขอนแก่นแป๊บเดียวเป็นบ้าวแล้วเฮ้ย
เนาะ
สิวก็คืนแบบนี้
ไหน
โอ้ยน่ะกูจะสั่งดิ
รอไก่รอไก่
เป็นหนุ่มแล้ว
กูจะสั่งดิ
เมนูวันนี้ว่าไงคะแม่กาย
เก้าก็ขึ้น
อร่อยค่ะส้มตำ
อร่อยที่สุดเลยนะคะส้มตำแม่หลีดนะคะ
แคบหมู
แคบหมูแม่แจนค่ะ
แคบหมู
แล้วก็มีอะไรนะคะ นี่น้ำพริกกะปิรสเด็ดนะคะ ชิมยัง
อันนี้คือแกงอะไรเนี่
ขึ้นแล้ว
แกงเนียวค่ะเนียวค่ะ
ยวบ่
รู้รู้จักไหมไทยชัยภูมิรู้จักเนียวไหม
แกงเหนียวใส่เนาะ รู้จักค่ะแต่กินไม่เป็น
ไม่เป็นอีกอุ้ยดูหน้าตาหลอน <laughs> ดูอินเตอร์อินเตอร์ดูหล่อนหน้าตาอินเตอร์นะคะ
ว่าอย่างไหนข้างชัยภูมิชัยภูมิ
พ่อป้อมค่ะหล่อนอินเตอร์มากเลยนะคะ
ฮะ
เขาบ่กินนะยี่เซภูมิเหนียวนะ
ชัยภูมิมันกินข้าวเจ้า
เมียน
บ่สำเนียงบ้านเจ้าไหม
อืม แล้วแกงจิหล่อชัยภูมิ
ไซยภูมิ
เมียเหียนเมียสาร
กินไหม
กิกิโล
จังสี่บ่
เออเขาก็บ่กินกิโลเขาบ่เห็น
จิหล่อก็ไม่กินอีก
น้องบัวหรือชัยภูมิ
ไทยชัยภูมิกินแบบนี้ผัดหมี่
น้องบัวแม่พัดมี
บ่แล้วอำเภอน้องบัวบ่แม่นบ่
ไม่ใช่กัน
ตอนนี้บ่ตอนตอน
ดูหล่อนอินเตอร์มากเลยนะคะ
ตอนไปขอน่ะบ่ได้แยก
ไก่
โอ้โห
ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหกถือดีๆ ไอ้ยา โอ้โห ดู
ตำไหมลูก โอ้โห
แหมพอเมนูไก่ไปเปิดปิ๊บเอง
เอาเดี๋ยวให้ลูกเข้ามานั่งมาอื
อ
ม
มานั่งนั่งข้างพ่อดิลูก
มน่ากินมาก
อืม
เอา
พี่มาพี่
อืมเชิญ
เอาเอา
มามา
นั่งครับมา
นั่งข้างพ่อลูก
นั่งกับพ่อเนี่ย
กินเถอะแล้ว
เชิญ
เออเอาเออ
พ่อเถอะมา
เอา
เอาใส่กลางรถนี่
เอาเอาเยเอา
อืม
อืม
เอาเอาจานเอาเอากระมังนะเอาจานไม่ใช่
อืม
ซักเลยซ่อมซักถีบงัดเลย
อืม
ฉีกเลยเหมือนในหนังเห็นไหม
ซ่อม
เฮ็ดแม่
โอ้
เยอะ
นั่นนี่มันมีหลายหมด
โอ้โห
ใช่
พ่อน่ะกินได้จะบอกครับพ่อนะ
พ่อกับได้อีกเก้า
เอาปีกไปลูกพ่อจะกินไม่กินปีก
อืม
พ่อจะกินตับ
สัตว์เอ
พ่อจะกินขา
อ
เครื่องในมันอยู่
กินตับมันไป
เอานี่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 เอา
นี่นะเครื่องในมันอ่ะ
ไม่ใช่สัตว์ปีก
เขา
เครื่องในมัน
เออ
กินเปล่า
อยู่ในน้ำจิ้มนะอันคุณยาย
จิ้มจิ้ม
เครื่องในมันอยู่ในน้ำ
จิ้มดูดิ
อือ
จิ้ม
อันนี้มีคืนมันอยู่
หือรสชาติเป็นไง
รสชาติมัน
เป็นไงลูก
เดี๋ยวไหม
ผ่านไหม
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
จืดครับ
จืด
โอเคครับแม่จะสีกให้นี่
หลังจากกินแล้วเป็นไง อร่อยไหม
ปิดฟันครับ
อื
เอ้า
ม
มันกับเมื่อคืนในหนังกินเนี่ยเนาะ
อื
อันนี้พ่อจะกินแล้วอันนี้ที่เดิน
ม
เอามันเบายากเขาว่ามัน
เบิ้งนี่แม่เกี่ยวให้นี่
อืม
เบายาก
มันสิเว้ายากผัวมันสิเว้ายาก
นี่เอา
คืนไก่มันเบายาก
นี่เอา
กินแบบจี้กงไง
นี่แม่เอาให้นี่
อืม
ไป ไปทางพุ่นฉีกไปทางพุ่นนะ
อื ม
เออ